ฮัลโหลฮัลโหล test test
คนที่พูดจาหยาบคายอ่ะไม่อันตรายเท่าคนตอแหลจ้ะน้อยคนที่แคร์ที่เหลือสาระแนทั้งนั้นกูคิดยังไงกูก็พูดแบบนั้นแหละไม่ชอบก็คือไม่ชอบต่อหน้ายังไง
ฮัลโหล test test
ลับหลังกู ก็แบบนั้นถึงแม้ว่าคนรักเป็นร้อยคนเกลียดเป็นล้านแต่กูไม่สะท้านเพราะคนเป็นล้านไม่ได้มาหาให้กูแดกฝากไว้ให้คิด
โอ้ยเขายาก เขายากเขายาก โอ้ย
คนที่พูดจาหยาบคายอ่ะไม่อันตรายเท่าคนตอแหลจ้ะน้อยคนที่แคร์ที่เหลือสาระแนทั้งนั้นกูคิดยังไงกูก็พูดแบบนั้นแหละไม่ชอบก็คือไม่ชอบต่อหน้ายังไงลับหลังกูก็แบบนั้นถึงแม้ว่าคนรักเป็นร้อยคนเกลียดเป็นล้านแต่กูไม่สะท้านเพราะคนเป็นล้านไม่ได้มาหาให้กูแดกฝากไว้ให้คิด
อะไรของเขาเนี่ย น้องอ๋อมนะครับอำนาจเจริญพูดถึงใจถึงใจ สวัสดีครับฮัลโหล test test พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนขายเนี่ยคือเก่าขายเนี่ยคือเก่าล่ะพี่น้องแต่ว่าช่วงว่างช่วงเบรกพักเขาก็มานั่งกินเมนูแซ่บๆเนาะ ติดไมค์กันครับพี่น้อง ฮัลโหล test test บรรยากาศดีเหลือเกินกับร่มตะไคร้กับต้นบางนาวของเขาพี่น้องโอ้แดงกันหลายหลาย บอกไป เดินทางไปเนาะพี่น้องเนาะจังสิบ่เสียเวลา ไป จดจ้าฟังเสียงนี้ น้ำฟองเขาเนี่ยคือบ่ดังสุดๆว่ะ มาชนแก้วผู้ใดมีแก้วยกขึ้นมาแล้วนี่ เติมหน่อยเติมหน่อย ชื่นใจชื่นใจมาสำหรับเมนูมื้อนี้ครับผมทุกคน คากิคากิขาหมูสองขาแล้วก็มีไข่พะโล้นำ60 บาทพี่น้องบ้านผมถือมากเลยถือใจพร้อมแซ่บแซ่บ นี่เขาเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มนะครับ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะทุกคน นั่งยกขางเคียงคือเก่าเลยพี่น้องเอาลาดจังหน่อยเนาะ มันเป็นตาแซ่บจังน้อย เขามารับชมนำกันก็จะได้แซ่บๆหากับข้าวปลามากินนำกันเด้อทุกคนเลย มื้อนี้สั่งเป็นเทศพิเศษครับคัดแบบขาสวยๆให้โจเนียวาสนะ ลุย แล้วก็นี่จะเป็นน้ำซุปนะครับ น้ำซุปคากิ น้ำคล้ายๆน้ำพะโล้ละ โอ้ my god เพิ่นเฮ็ดบ่หวานมากครับผมอร่อย เครื่องเคียงเขาก็จะมีนี่ครับผมผักนะครับผักอันนี้ เป็นผักกวางตุ้งครับส่วนใหญ่ถ้าจะกินกับตัวนี้เขาจะไปลวกครับทุกคนแต่ผมบ่ลวกกินดิบๆเลยหวานดี บางวันนี้ แล้วก็จะมีพริกนะครับพริกสดอ่อนนะพี่น้องนี่ พริกสดอ่อนกระเทียมครับผมแล้วก็หอมแดงครับโอ้โหแก้เลี่ยนอย่างดีนะ สองขาแบบจุกๆเลยก็มีสลัดเรียงนิดหน่อยแล้วกับผักซี่ครับผมนะเครื่องเขาครบแบบนี้ละไปบ่ต้องรอซาเดี๋ยวปรับกล้องใหม่หน่อยนึงก่อนมันก็เอียงจังซี่บุ แบบนี้ได้บ่ โอเคลุยแล้วบ่เอาเลยนะ ใช้มือนะครับพี่น้อง แต่บ่หานิ้วนี่บ่ได้เด้ต้องหานิ้วนี่ เริ่มต้นจากไข่เลยเฮาสองหน่วยจัดใจโอโอ เช้าแค่นั้นต้องกินน้ำครับ พอกินน้ำมันสิหายแค้น ลุย ฉีกมองเลยก่อนละยกขาดีกว่าเนาะ แบบนี้ต้องยกขาผมตามสไตล์ joe channel นะครับไอโจแฟนเพจต้องลุยแบบนี้เลยพี่น้อง เอาเลยเด้อ เอาทางไหนก่อนดี ขอเป็นทางนี้แล้วกัน ใส่ตื่นนะครับ เจ๊ตื่นแห่งบ้านทาวอนบ่มีผิดหวัง คากิเขาแบบใหญ่อวบมาก ดู ความ texture ความยุ่ย หลุดปุ๊บออกมาเลยครับนี่ เสียดาย จิ้มซีฟู้ดมันบ่ได้เฮ็ดหวานมากครับ คือเพิ่นเฮ็ดนี่สิบ่รสชาติแบบนี่สิบ่ติดหวานเลย แบบกลมกล่อมของเพิ่นน่ะ ใส่เอี่ยมมาอยู่เนี่ย ฉันต้องกินกับตะไคร้เลยล่ะ น้ำลายแตกพลั่กเลย ถ้ากินดีๆ ข้าวเจ้าหลายๆ นี่ ขาหนึ่งนี่อิ่มครอบครัวหนึ่งเลยเด้อครับ แต่เฮากินแบบว่า กินเป็นคล้ายๆ แบบกับแกล้มอย่างเงี้ย กินเล่นๆ กินแซ่บๆ นำกันเนาะพี่น้อง มันขาใหญ่แฮง หมดแล้ว แบ่งจากเครื่องแล้วพี่น้องเนาะ ขากินบ่หมดเริ่มอิ่มแล้ว ผู้ขายังบอกใหญ่เบิ่งหั่น ไข่อีกสองฟองพุ่น ให้ทายว่าส่วนใดผมสิกินเอา อันนี้หนึ่งเม็ดหนึ่งกินขวาเดี๋ยวกินซ้าย อันสองนี่กินขวาเอา เม็ดมาหนึ่งสองสาม เม็ดก้อนเท่านี้โอเค สุดแล้ว ผมเลยบ่ได้กินจักหม่องเลย นี่แหละครับ หม่องนี้เป็นอย่างผมเรื่องนี้ คือมันยุ่ยแสบเป็นบ่กระดูกหลุดออกมาหมดเลย ตีนมันครับนี่แกทำสะอาดมากนะทุกคน สะอาดแต่ส่วนนี้เป็นส่วนที่แสบมันจะมีเนื้อมีอย่างน้ำอันนี้จะเป็นแบบเอ็นหมดอะส่วนใหญ่จะเป็นเอ็นหมดเลย ไปลุย กินได้อร่อย แล้วไม่ทรมานมาก กินเยอะหลายคือเขาเจ้าบ่ได้ครับกระเพาะคนเขาบ่คือกันเนาะ นัวลูกค้ามา ให้แซ่บๆ <laughs> ครับ จะไปหามากินตั้งแต่แล้วเนาะ สุดมาก เต็มคาราเบล กินแบบมักย่อง ลองกล้อง ตบเบียร์
ผลประโยชน์ลงตัวน่ะ ถึงชั่วเขาก็ว่ามึงดี ผลประโยชน์ไม่มี ถึงมึงจะดี เขาก็ว่ามึงชั่ว นี่แหละใจคน ไม่มีสิ่งใดในโลกเนี้ย ที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าหากผลประโยชน์มากพอ มีก็คน จนก็หมา เงินคืออำนาจที่แท้จริง ก็เพราะโลกเป็นแบบนี้ไง